อะไรสิงะ
เออมาพี่น้องนี่เด้ไปเข้ากันนั่งกลางไว้นี่เด้อทุกคนนี่ สาวพรขับรถจักรพี่น้องเราเก่งเด้อพี่น้องเบิ่งดูหน่อยป้าสิเอากล้องให้เบิ่ง พาแม่ป้าเมื่อฮอดบ้านอาจารย์สามมื้อมื้อมื้อที่สามแล้วมื้อนี้ พากันเอาหลานเมื่อเป่าปากพี่น้อง ไปเข้าเจ็บปากพี่น้องตั้งแต่เพิ่นเกิดกับเพิ่นก็บ่เคยเจ็บจักเทื่อดอกพี่น้อง หากก็สิเจ็บมื้อนี้แหละ หากก็เจ็บห้านี่แหละว่าพิษปากก็มื้อนี้ว่ะ นี่พี่น้องหลานไปเด้อนี่จิ๊ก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 ใช่ลูก
ลูกละรถยาวๆน่ะมาทาง
นี่
บาทเอา
อ่ะ ทางกันไกลเติบเด้อพี่น้อง เด้ทุญาแม่พรกับเป็ด เป็นฮอดทุญาทุญาหลานค่อย พาก็พากันฮอดทางอย่างแล้วพี่น้องฮอดทางอย่างแล้วเด้อนี่ เมื่อก็ไปเข้า กับพี่ป้าเนาะลูกเนาะ ป้าไปเข้าเมื่อไป เป่าปากเป่าปากลูกเด้อนายเด้อเราขับรถเก่งๆเนาะพี่น้อง ป้าก็ ตอนหลังกับหลัง
มา ไม่เชื่อ ไม่ใช่กระติก
เออ
มาหมดแล้วผักทำเย็น
ไปพี่น้องลงแห้งเลยอย่าวัด มาฮอดเลยเด้อทุกคนนี่เด้ฮอดเฮินใหญ่สาวพรเนาะพี่น้องใบข้าวอีปลาแป้งได้สี่จิกมานี่แม่ปลาหั่นให้ นี่เด้พี่น้องฮอดเฮินแม่สาวพรเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาหลานไปเป่าปากคือว่าเลยพี่น้อง อันทางป่าถ่ายหน่อยนึงเพราะว่าป่าจับกองอุ้มหลานแน่พี่น้องเอ้ย เบิ่งหลานๆกัน หลานกับแม่ตู้แม่ตู้ช่องแม่ตู้นั่งพิงแดดบ่แม่ตู้ อันเด้
ก็เป็นหมูหมูอ่ะ
อันเด้เป็นมัวๆเราอะ เห็นบ่ ไผลูกเห็นแล้วไม่ใหญ่นะ
อ่ะ ที่ที่ไหนมาเลยนางฮะ
เฮ้อว่ะ
แฮวัดมังนี่บอกโอ้ มา
ให้แม่ตู้จับแน่ลูก เขาเอ้ยให้แม่ตู้จับแน่ป่าวะนะ
ให้ตู้อุ้มนะลูก
แม่ตู้อุ้มแน่
ตู้น้าอุ้มแน่
มากับสาวพรเด้อพี่น้อง
มาลูกนางมา เจ็บเชิญ
ตู้น้าอุ้มนะลูก
มันบ่เคยอยู่มันก็ได้มา
เห็นเด้โจะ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 นั่งลงแล้วนั่งลงแล้ว เพิ่นก็นั่งแล้วเพิ่นนี่
ให้ตู้น้าอุ้มเด้อ
มา
มา
เฮ้ย
แม่อุ้มลูกมา
กับแม่เพิ่นพร้อมเนาะพี่น้อง
มา
อืม
เกี่ยว
มัน
บ่ให้จับ
มวยจับเด้อ คืนนี้หางห่วงหางห่วงไหวเมิดผ่าแพ้
น้ำก็ตก
เออ
ให้แม่ห่ม
ตกมาไหน จะลงผุดตารางผุดให้มันลง
ให้แม่ชนะห่มมาคอยอุ้มเลยแม่
แม่ตู้กับแม่ตู้พิงแดดพี่น้องบรรยากาศหนาวเนาะพี่น้องยามเช้าๆพี่น้องแปดโมงเก้าโมง
มันจะลงอยู่แต่ลาง บ่เคยอยู่ บ่เคยอยู่เตียง
โอมแน่มา
นี่แหละพี่น้อง ยังเย็นอยู่
เจอ อุ้มมันประกันให้ขาดอุ้มแล้วก็เปาะเปาะเปาะตีมัน มันหัดให้จับหัดแขก เออ มา ตีมัน
ได้พอเจ้า
มันแห้งบ่มักให้ตี
ได้พอเจ้าพ่อแม่ ให้พอเลย
ลงปะ
แม่ยังหนาวอยู่บ่
อืมนะ
มา
เจ้าหน้าอูพูด
เอาแม่ไหนเด้อบ่
บ่ให้อุ้มเด้อ
เอาแม่เอาแม่ โยมลงแต่ตาราง
หายแม่ตู้
ลงอยู่ตาราง
ไปลง
พี่น้อง
จ้ะ
ตารางบ่
นี่พี่น้องอีป้ากับใบเข้าก็สิย่างเอาเด้อเนาะใบเข้าไปเบิ่งพี่น้องแม่ป้าสิพาหลานไปเป่าปากพี่น้องแบบประเพณีบ้านๆพี่น้องเจ็บปากแล้วก็เป่าเอาแบบบ้านๆเนาะทุกคนถือบ่คือกันเนาะพี่น้องนี่ไปกับ
ลาบผีเพียงบาคนกินนั่นแน่ได้จังหน่อยนี่ เออลาบฉี
<laughs>
ฉีเพียงชินช้ำบ่
ซีนสันซีนหัวซีนแก้มซีนหยังมีเบิด
อะไร
เลือกกิน
มึงบ่ได้ถือเลขบ่ได้ได้หัก
กูไปซื้อกูซื้อเลยได้กูจะไปเวียงพาลัดรถได้เนี่ย
เออแม่ใหญ่
มึงสิไปเวียง
เออกูจะไป
สิไปเวียง
ไปใช้บ่ไป
เวียง
เออ
ไปเวียง
เท่า
มึงสิไปกับผู้ใดไปเวียงฮะ
ไปเวียงไปเวียงเจ้ามาหยังบ่ล่ะฮะ
ไปเป่าปากบอกแม่ใหญ่
พ่อหมอมึงสิไป
เจ็บปากบ่
ว่าลูก
กับผู้ใดเวียง
แม่นแม่ใหญ่
เออ
ไปผู้เดียวเวียง
บัดแม่เฒ่าเก๋บัดบ่เห็นเป่าซะ
บอก ป้าเป่าอยู่พี่
อือเราก็คือเป่าไปพุ่นบ่เป่านำเราเนาะแม่จอด
กูบ่มีหมู่ชื่อเลขแล้วบาดนี่
เป่า
กูไปซะก่อนชื่อแล้วเด้กู
บ่
มึงไป
กูชื่อควายกับหนู
มึงไปกับไผ
ไปผู้เดียวกูนี่แหละโกโก้โลดแหละ
แม่
ไปผู้เดียว มึงหลงเวียงมึงตายโลด
เพราะว่าข้อยอยากหลงเนาะ
จะไปยังแม่ใหญ่เวียงไป
ไปยามเอื้อยยามน้องยามลูก
ไปยามลูกหละเ
บอย
หลาน
ออ
ไปอันอันนั้นแล้วเนาะยามอ่อยแล้วเนาะ
เออเจ้าเจ็บปากบ่ล่ะ อืม
โดยแม่ลูก
ยาม
บ่
บ่
จะอ่อยแล้ว
แม่ใหญ่อันเป่าก่อนก่อนแม่เฒ่าหน้าไปอีกก่อนจักมือสองมือบ่อ่าหรือมือหนึ่งเนาะ
อ่า
เอาเป่า
ก่อน
อืมอืม
ก่อนเออ อันนี้
ฮะ
รถมา
รถมา
ไป
เลย
แล้วล่ะวะ
เลยแจ๊
ไปเลย
ไปแล้ว
คนี่บักตุ้ยได้บ่ได้มือบ่
ไปพี่น้อง
ไปเปล่าน้ำไปเลยเด้อ
ไปไปเบิ่ง
น้ำชาชมมา
แม่นไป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 
เออ ไปกันเริ่ม
ไป นี่แม่ป้ากะสิย่าง
ไปเวียงเมื่อเวียงเลย
เราไปเลาะเวียงดีแหละแม่ใหญ่ไปเที่ยวเวียงลืมว่าเหยาะเราไปเที่ยวโม่นได้แม่ใหญ่ไปสิเนาะเขาเนาะ
เราไปย้ำเอ่ยย้ำน้อง
แม่นแหละพี่น้องย่างไปตามทางเนาะ
เวียงเราก็อยู่
ค นนี่
ต้องเรามา
แม่แม่
เรามาเราก็มา
นี่ก็คือไปเข้าเข้ากันหน้าสีบูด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 แน่ยามเช้าๆอารมณ์บ่ใจปานใดแม่นบ่ลูกฮะ
โอ้ยอีมักแตงขมนี่จิจุ้งจุ้งจุ้งอันจับอยู่ไปเสียว่ามักแตงขม
ฮะเด้ถ่ายรูปได้ว่าบางอายบ่
เออ
นี่
ใช่รักมันบอก
นี่พี่น้องคือทางเข้าวัดนาจารย์เด้อทุกคนคือ
ปวดขี้
คือแม่ป้ามาบุญมันคนหลายแม่ป้าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องนี่คือทางเข้าวัดบ้านนาจารย์บ้านสาวพรพี่น้องนี่บรรยากาศ
ออกไปอัน
แม่ป้าก็มาพี่น้อง
ออกไปอันนั้นก่อนเนาะปะ
ว่า
ว่าอันเบาแล้วออกไปออกไปอันพดใหม่มัน
แล้วแต่เธอได้ แล้วแต่เธอได้ ไปถามอันนั้นนะแม่ตูนั่นเลยเนาะ
เออเออเออย่างไปกัน
นุ่นเลยเนาะ ย่างไปมุ่งไล่เด้ออุ้มอีหลาอีนายอันนี้
เออ
<laughs> บ่ได้ใกล้เด้อ
ขี่ขี่ขี่ปะ
โอ
ขี่รถ้เออไป
ขี่รถไปแล้วเนาะไปเข้า
เออมาขึ้นไปขี่รถ
ไป นี่
เป้า
มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องนี่เด้ไปเข้าอีปากะ
วองกันแบบ
นี่
อืมสารพัดการถามก็บ่มีปากนอนเท่านี้แหละ
นี่พี่น้อง
คือหอดเมียแหง
นี่พี่น้องเพิ่นสิเป่าเจ้ามานั่งพี่อะ นั่งกะอีลาปาสิถ่ายคลิป นี่เด้พี่น้อง เศร้าแล้วพี่น้องหา
อ้าว
ยังต่อยๆ
เด้
น้ำลาย ลืมถือแพรมาเนาะอยู่ในรถ อ่ะไอ้เพิ่นเป้าเลยลูกเงยเงยขึ้นนี่เพิ่นเป้า พี่พี่
เศร้าแล้วพี่น้องมื้อมื้อที่สามเลยนี่ไปเข้ามาเป่านี่เศร้าแล้วเนาะลูกเนาะ
เงยขึ้นนี่เพิ่นเป้า เออ เปิดให้คือคนอื่น
อ่า อืม
มันมันอยู่ดีมี
ไปได้ฮะ
เออเออ
แฮงมันก็ให้แค่ถ้ามันมีแนวเป็นแนวเจ็บมันก็ให้
บ่ให้
แม่น
จะเพียงขีดหน้าเพิ่นขีดแก้มเพิ่นกะ บ่ปะพี่แนวหลักขีดบ่แกะก็คือไปเซ็นเลย
จักแล้วปลาบ่ได้เบิ่ง หาเด้ไปกะหาเด้ เห็นบ่ใบเขาเบิ่งเบิ่งป่าถ่ายกันคือสิแจ้ง
นั่งลงนั่งลงลูกนั่งลง นั่งลงให้ให้ป้าเป่าให้ป้าเป่า
นี่พี่น้อง
ให้ป้าอายเป่าไว้
เป่าแบบบานๆเนาะพี่น้อง เศร้าแล้วไปเข้าอีปากะ
อืม
อำวะ
ไปเฮาไปถามมึงนี่
อืม
บ่ได้ใส่ฮอตเกิบให้หลานกะ
เออ
ไปลูกไปย่างมานะแม่พรพู้นไป
แฮงมีแต่ไม้จามอยู่ถอยหน้าถอยหลัง
เป่าแล้วแล้วพี่น้องเป่าแล้วแล้วเด้อบัดนี้แม่ป้าสิพาหลานเมื่อแล้วพี่น้อง
นี่จะไม่จามคุณอุ้มมาแม่เป่าอุ้มมาแม่
เออมีแต่ไม้จาม
ไป
ที่ไม่จามที่อุ้มมาแม่
ยางโลดเป็นหยังดอก
ลิ้นก่อนเนาะเข้า
มึงไง
ไป ไปแม่อุ้มไป
ไม่จาม
<coughs> บอกแม่ป้าไว้เมื่อก็เด้อแม่ป้าบ่สิบอกแม่ป้าไว้
บายบายก่อน
บายบายแม่ป้าด้วยเฮ็ดได้บายบายนะ
บายบายก่อนลูกบายบายก่อน
จำบัดลูกหลาน
บาย
บายบายไว้
เขามา
บายก่อนบาย
ลูกไว้
แล้วลูกหลานเขาอย่าง
บาย
ข่าวเอ้ยบายบายแน่จูบลาแน่บายบายแม่ป้าแน่ไว้ไว้
บายก่อนไว้ บ้านบ่เห็ดก็บ่เห็ดเฉย
บ่อยากเฮ็ดได้หลานเมื่อก็เด้อป้าเด้อขอบใจเด้อบ่สิ
จะบังเลยนี่แม่อ้ายก็ฮอดบ่อยเก็บลูกหลานเจ้าละ
ยังบ่เก็บ
ไป
นี่
มาพี่น้องแม่ป้ามา บ้านเสาพรมาพาหลานมาเป่าปะกะ แม่ป้าขอจบคลิปเนาะทุกคน อีป้าขอจบคลิปก่อนเด้อแม่ล่ะมากับแม่ใบเขา
เงินเดียวบ่เฮียต้องเฮียจะมากระโปง
ฝากเป็นกำลังใจให้อีป้าเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ บายบายแม่ล่ะ